สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดสุทธาวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต1ค่ะ
โรงเรียนวัดสุทธาวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลลาดหลุมแก้ว อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี มีเนื้อที่ประมาณ 6 ไร่ โรงเรียนวัดสุทธาวาส ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2500 เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2500 มีเขตบริการจำนวน 2 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ 4 หมู่บ้านคลองบางสะแก ตำบลลาดหลุมแก้ว หมู่ 5 หมู่บ้านคลองบางสะแก ตำบลลาดหลุมแก้ว โรงเรียนวัดสุทธาวาส เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นปฐมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 242 คน ระดับชั้นปฐมวัยจำนวน 39 คน และระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 203 คน บริหารงานโดย นางสาวกาญจนาเกษร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุทธาวาส โรงเรียนวัดสุทธาวาสได้แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายบริหารงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล โรงเรียนวัดสุทธาวาส มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 15 คน ข้าราชการครูจำนวน 12 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน และนักการภารโรงจำนวน 1 คน อัตลักษณ์ของโรงเรียนวัดสุทธาวาส นอบน้อมการไหว้ แต่งกายเรียบร้อย เอกลักษณ์ของโรงเรียนวัดสุทธาวาส ลูกวัดสุทธาวาส มารยาทดี มีวินัย น้ำใจงาม วิสัยทัศน์ของโรงเรียนวัดสุทธาวาส โรงเรียนวัดสุทธาวาส มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ สืบสานวัฒนธรรมไทย ก้าวไกลเทคโนโลยี มิตรไมตรีต่อชุมชน ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียน ชมพูขาว โรงเรียนวัดสุทธาวาส ดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนความรู้ให้กับผู้เรียนในด้านต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน เช่น ด้านวิชาการ ด้านดนตรี ด้านกีฬา และการส่งเสริมการแข่งขันทักษะทางด้านวิชาการ ส่งผลให้ผู้เรียนสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับสพฐ.